ลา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 เพิ่งตัดไม้เสร็จอากาศดีจังเลย ฮะ แกเป็นใครน่ะ ฉันเป็นซอมบี้ส่งสมองแกมาซะ ซอมบี้กระจอกจะตาย ก็แค่ซอมบี้จะทำอะไรประจำมาจานขวานได้วะ ก็แค่ซอมบี้ตายซะ กระจอก เนี่ยฉันไม่ตายนี่ ดู เนี่ย ตายง่ายชิบหายเลย นี่ดู ปรมาจารย์ขวานดู ดู นี่ ไม่เห็นเจ็บอะไรเลย เดี๋ยวลองดูขวานนะปรมาจารย์ขวานเดี๋ยวจะ ทำให้ดู นี่ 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 ไม่เห็นเป็นอะไรเลยไอ้กระจอก เฮ้ยไม้ตัด ของตัดที่ตัดไม้เปื้อนไปหมดเลย อืม นี่ ลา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 สวัสดีครับ คุณแอปเปิ้ลเขียว อืมแต่ทำไมตัวฉันสีแดงแล้วฉันชื่อว่าแอปเปิ้ลเขียว เออก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่จริงๆฉันชื่อแอปเปิลปกตินะ ฉันกำลังตัดไม้เสร็จแล้วกำลังจะเดินไปหาเพื่อนฉัน อ้าวเพื่อนนายมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย อ้าวสวัสดีเพื่อน ข้าวโพดแมนข้าวแพ้วโพดแมน โอ้ยโทษทีข้าวโพดแมน นายได้ยินข่าวเรื่องซอมบี้หายออกไปจาก โซเวียตหมดแล้วใช่ไหมใช่ได้ยิน มันไม่ใช่เรื่องจริง ฉันยังเจอซอมบี้อยู่เมื่อกี้ โอ้